สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งใน Cross Log กับ Cross Log Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีชีวประวัติของฮีโร่ ROV ตาม Request ที่น้องๆส่งมาเนี่ยเอามาให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะและชีวประวัติของฮีโร่ในวันนี้บอกเลยว่าเธอเนี่ยคือลูกรักของ GM เนื้อเรื่องแน่นที่สุดเด่นที่สุด และพิเศษสุดๆนะฮะพูดแค่นี้ต้องรู้กันแล้วนะวันนี้จะเป็นชีวประวัติของสาวสวยไวโอเลตนั่นเองนะฮะก่อนอื่นในข้อมูลวันนี้นะพี่ขอขอบคุณน้องคุกกี้วีนะครับสำหรับ Data ที่ส่งมานะจ๊ะไปเราไปดูกันดีกว่านะว่าชีวประวัติของไวโอเลตจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย ไวโอเลตเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งแถวชายแดนสหพันธรัฐอิสระ และถูกฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านของผู้เป็นน้าตั้งแต่สมัยเด็กๆ แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับที่นั่นแย่มากพอสมควรทำให้ไวโอเลตต้องออกมาเร่ร่อนตามท้องถนนตั้งแต่อายุ 10 ปีทำให้เธอถูกคัดเลือกจากครูฝึกโรงเรียนทหาร และได้รับอนุมัติพิเศษเพื่อเข้าศึกษาด้วยอายุที่เด็กที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียน ไวโอเลตเป็นหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ด้านยิงปืนที่อารมณ์ดีและห้าวหาญจึงทำให้เธอเป็นบุคคลโด่งดัง ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้รู้จักกับวาลไฮที่ถูกคัดเลือกพิเศษมาเหมือนกัน เมื่ออายุ 17 ปี เนื่องจากผลงานที่โดดเด่นจากการจำลองสงคราม ไวโอเลตได้เกียรติยศสูงสุดจากโรงเรียนทหาร รวมถึงมิตรภาพที่ดีจากวาลไฮหลังจากจบการศึกษา เธอจึงได้ปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพนักล่าปีศาจและได้เลื่อนขั้นถึงผู้บังคับบัญชา เนื่องจากเธอได้ไปก้าวก่ายการตรวจสอบคดีทุจริตในหมู่ข้าราชการ จึงถูกกดดันจากหลายฝ่ายทำให้ไวโอเลตตัดสินใจยื่นใบลาออกจากการเป็นทหาร และมาเป็นทหารรับจ้างอิสระ ในขณะเดียวกัน เธอยังคงมีมิตรภาพที่ดีกับกลุ่มทหารล่าปีศาจ บางครั้งเธอก็ยังเข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจในฐานะคนนอก ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ไวโอเลตได้รับมอบหมายภารกิจให้นำลูกสาวคนเดียวของนักการเมืองชั้นสูง ไปส่งที่โรงเรียนเวทมนต์ เธอมิอาจล่วงรู้ได้เลยว่าภารกิจในครั้งนี้ จะทำให้ชีวิตของเธอต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ใหญ่ๆในประวัติศาสตร์ และเธอจะได้เริ่มชีวิตผจญภัยครั้งใหม่ หลังจากนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับชีวประวัติของไวโอเลตนะฮะจากชีวประวัตินี้เนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ของประวัติใหม่แล้วก็เนื้อเรื่องเสริมที่เกมเนี่ยได้ปล่อยออกมานะฮะมาเดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะไวโอเลตเนี่ยเกิดในหมู่บ้านเล็กๆตรงแถวชายแดนสหพันธรัฐอิสระพ่อแม่เนี่ยไม่รู้หายไปไหนครับเธอเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณน้า และด้วยความสัมพันธ์ที่แย่กับครอบครัวเนี่ยทำให้ไวโอเลตเลือกทางเดินที่จะมาเป็นเด็กเร่ร่อนข้างถนนตอนอายุ 10 ขวบ เด็กๆ อายุ 10 ขวบหนีออกจากบ้านมาเป็นเด็กเร่ร่อนนะเหรอ ซึ่งสังเกตไหมว่าเด็กที่สหพันธรัฐอิสระเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยนะ บ้านรวย happy เหมือนอีชาก็มี ถูกรัฐบาลเลี้ยงอย่างดีอย่างอิลสุก็มี แต่มีบางกลุ่มที่โชคร้ายที่สุดนะเหมือนแม็กอย่างเงี้ยถูกทิ้งคีร่าอย่างเงี้ยถูกทิ้งก็มีนะ แต่ในส่วนไวโอพี่ว่าเธอเลือกเองส่วนหนึ่งด้วยนะฮะ ในอายุ 10 ขวบที่ออกมาใช้ชีวิตเองข้างถนนเนี่ยมันต้องเอาตัวรอดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเธอต้องเก่งระดับหนึ่งนะพี่คิดว่านะฮะซึ่งความเก่งของเธอเนี่ยได้พูฟตรงที่ว่าไวโอเลตเนี่ยได้ถูกคัดเลือกจากครูฝึกโรงเรียนทหารนะฮะว่าแบบให้เข้าไปเรียน แถมเธอยังได้สิทธิพิเศษนะเพราะว่าไวโอเลตเนี่ยเป็นนักเรียนที่อายุน้อยที่สุดที่นี่นะฮะเหมือนที่บอกว่าคุณครูต้องเห็นความเก่งอะไรสักอย่างอ่ะมัน shining ออกมานะแล้วพอไวโอเลตมาเรียนที่โรงเรียนนะเธอก็เป็นดาวรุ่งจริงๆ เพราะว่ามีพรสวรรค์ด้านการยิงปืนและกล้าหาญสุดๆทำให้เธอเนี่ยคือโดดเด่นสุดๆอ่ะเป็นที่หนึ่งของรุ่นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะไวโอเลตก็เจอรุ่นน้องคนหนึ่งนะที่เป็นนักเรียนที่ถูกคัดเลือกพิเศษมาเหมือนกันนะเขาก็คือวาลไฮนั่นเองนะฮะแต่ลักษณะของวาลไฮเนี่ยคือเขาเป็นคนเก่งที่ไม่ค่อยสนใครนะไม่ฟังใครเลยทำให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่เนี่ยแล้วจากเนื้อเรื่องเสริมของไวโอเลตนะครับทำให้เรารู้ว่าตอนที่ไวโออายุ 17 ปีเนี่ยโรงเรียนมีการจำลองการรบอารมณ์เหมือนถ้าใครไปฝึกรอดออ่ะภาคสนามมันจะมีแบบจำลองเราต้องทำเหมือนไปต่อสู้จริงเนี่ยแต่การจำลองครั้งนี้ปรากฏว่ามีปีศาจของอาบิสครับขึ้นมาจากโลกเบื้องล่างจริงๆครับเด็กๆก็แบบตกใจวิ่งกันจ้าละวันหมดเลยนะฮะแต่ไวโอกับแวนเนี่ยกลับถูกปีศาจเนี่ยล้อมไว้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไวโอก็คิดแล้วว่าเฮ้ยทำไงดีอ่ะอีกคนก็เป็นรุ่นน้องเราต้องแบกเราต้องทำอะไรสักอย่างนะและสุดท้ายไวโอก็ยูเรกานะคิดออกมาได้ว่าเธอเนี่ยจะต้องรับมือกับพวกปีศาจพวกนี้แล้วให้วาลไฮเนี่ยไปตามคนมาช่วยนะฮะซึ่งปีศาจที่โผล่มาเนี่ยเป็นปีศาจระดับล่างก็จริงแต่ว่าจำนวนมันเยอะมากนะดังนั้นไวโอก็แบบต้องมีความนิ่งนิดนึงในการ handle พวกมันนะฮะซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแหละทำให้วาลไฮเนี่ยรู้สึกประทับใจรุ่นพี่คนนี้มากๆนะจากที่แบบเป็นคู่กัดกันก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้เท่จังอะไรอย่างเงี้ยเก่งจังนะฮะแถมช่วยเราได้ด้วยนะพอหลังจากไวโอเลตเรียนจบนะเธอก็ได้ทำงานอยู่ในกองนักล่าปีศาจและได้เลื่อนขั้นจนถึงผู้บังคับบัญชาคือเก่งจริงนะฮะและจากประวัติใหม่เนี่ยได้บอกว่าไวโอเนี่ยเป็นทหารที่เก่งกล้าหาญแล้วก็ซื่อตรงใช่ไหมแล้วเธอได้ไปก้าวก่ายคดีทุจริตของข้าราชการระดับสูงของคาเซลอย่างคิวเลนโอ้โหไม่น่าเลยซวยเลยบอกเลยนะครับซึ่งความจริงเป็นยังไงเราไม่รู้นะบอกแค่ว่าสุดท้ายเนี่ยไวโอเลตแพ้คดีนะถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จถูกสังคมกดดัน ส่งผลให้เธอเนี่ยลาออกจากราชการทหารนะไปเป็นทหารรับจ้างอิสระทำให้เธอเนี่ยต้องเดินทางไปที่สมาคมทหารรับจ้างที่อาณาจักรนอร์แมนเนาะซึ่งที่นี่เธอก็ได้เจอกับริกเตอร์บัตเตอร์ฟลายเนาะแล้วพอมาเป็นทหารรับจ้างเนี่ยไวโอรู้สึกโอเคมากเพราะว่าไม่ต้องกดดันมากคือเดินทางไปทำภารกิจจบได้เงินแค่นี้เลยนะฮะซึ่ง Data เกี่ยวกับภารกิจของไวโอเลตที่รับ job ในฐานะทหารรับจ้างอิสระเนี่ยมีหลายตอนนะเดี๋ยวพี่ก็จะแบบยกมาให้ดูนะอันแรกเลยก็คือการที่เธอเนี่ยไปร่วมรบกับกองทัพนักล่าปีศาจที่มีวาลไฮนะครับรุ่นน้องของเธอเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชานะแล้วก็ในการรบครั้งนั้นเนี่ยมีมูราดอยู่ด้วยนะซึ่งอย่างที่บอกว่าไวโอเลตเนี่ยไปรบในฐานะคนนอกนะไม่ใช่หัวหน้าอีกแล้วคือเธอก็ยังมีความห่วงรุ่นน้องแหละว่าแบบเฮ้ยมันจะรบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอไปดูหน่อยแล้วมันก็เกิดวิกฤตรบกันนานทำให้แวนเนี่ยป่วยขึ้นมา ผู้บังคับบัญชาป่วย แต่บุญยังรักษานะที่มีไวโอเลตอยู่ตรงนั้นนะครับด้วยความเก่งเนี่ยทำให้ไวโอเลตช่วยแก้สถานการณ์นั้นได้สั่งการได้อะไรเงี้ยการที่แบบต้องสั่งคนอื่นมันไม่ใช่ง่ายนะมันต้องเป็นคนที่เคยทำมาก่อนอะถ้าแบบให้ลูกน้องมาสั่งเนี่ยเละหมดเดี๋ยวแพ้นะฮะแล้วเหตุการณ์ที่ 2 ก็คือจากข้อมูลในชีวประวัตินี้เลยนะก็คือไวโอเลตเนี่ยได้รับภารกิจให้ไปส่งอีชาที่โรงเรียนคาราโนซึ่งอันนี้พี่ว่าบัตน่าจะไปด้วยนะเพราะดูจากวิดีโอเปิดตัวต้าเนี่ยล่องเรือไปเนี่ยมีบัตกับมีอีชานะฮะและเหตุการณ์ที่3นะก็คือ rov Comic นะครับซึ่งอันนี้ไม่พูดไม่ได้นะเพราะว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักในปี 2020 ถึงปัจจุบันเนี่ยฮะไวโอเลตก็รับบทเป็นตัวหลักเลยนะฮะมันเริ่มจาก rov Comic ตอนแรกนะแล้วก็วิดีโอเปิดตัวลาวิวเป็นต้นมา ซึ่งบอกเลยว่าไวโอเลตเนี่ยโคตรสำคัญนะเธอเนี่ยไปเกี่ยวกับทุกเรื่องราวมันเริ่มจากที่เธอเนี่ยไปรับงานจากริกเตอร์นั่นแหละนะให้ไปดูความผิดปกติที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สหพันธรัฐอิสระ โดยที่เธอเนี่ยไปกับบัตเตอร์ฟลายนะครับถือว่าเป็นคู่หูที่แบบโคตรเก่งนะฮะแล้วก็ชวนจิ้นสุดๆ ซึ่งบอกเลยว่าเนื้อเรื่องโคตรสนุกซับซ้อนซ่อนเงื่อนข้อมูลเยอะ Easter egg เยอะอะไรเยอะไปหมด ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยพี่แนะนำว่าให้ไปดูคลิปสรุปเนื้อเรื่องปี 2020 ที่พี่ทำนะ เพราะว่าพี่เนี่ยได้เล่าไทม์ไลน์เกี่ยวกับการเปิดตัวฮีโร่รวมถึงมังงะทั้ง 4 ตอนไว้ด้วยนะฮะใครดูคลิปนั้นคลิปเดียวก็จะรู้เรื่องหมดนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในปัจจุบันตอนที่พี่ทำคลิปเนี่ยมันมีมังงะตอนที่ 5 ใช่ไหมฮะก็ไปดูได้ที่คลิปวิดีโอเปิดตัว ROE หลังจากเล่าประวัติ ROE เรียบร้อยเนี่ยพี่ก็ได้เล่า comic ตอนที่ 5 ไปนะค่อนข้างละเอียดเลยมาครับหลังจากชีวประวัติประวัติอะไรมากมายแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า Data ของ Violet ที่ตัวเกมให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะเริ่มจากคำพูดติดปากของเธอก่อนนะครับเธอจะพูดว่าฉันยิงแม่นนะให้ฉันเจาะรูที่หัวให้เอาไหมโอ้แรงแม่นจริงนะอย่าไปล้อเล่นกับสาวคนนี้นะเธอเนี่ยโคตรเก่งนะฮะไวโอเลตเนี่ยเกิดวันที่ 1 เมษายนนะครับส่วนสูง 168 เซนติเมตรบ้านเกิดคือเมืองคาเซลนะฮะแล้วก็ตำแหน่งของไวโอเลตในตอนนี้นั่นก็คือเธอเป็นอดีตหัวหน้านักล่าปีศาจแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นทหารรับจ้างอิสระอันนี้ก็แอบสงสารไวโอเหมือนกันนะเพราะว่าจากการที่เธอเป็นคนซื่อตรงเนี่ยแล้วไปเจออำนาจมืดไงสุดท้ายโดนสังคมกดดันทำให้เธอเนี่ยต้องมาทำอย่างอื่นแต่ว่าพอเธอลาออกมาเนี่ยมันกลับเป็นว่างานนี้มันใช่กว่ามันอิสระกว่าอะไรแบบนี้นะก็ถือว่ามีความโชคดีในความโชคร้ายนี่ฮะแล้วจากข้อมูลบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเธอเนี่ยชอบยืมเงินวาวไฮและบัตเตอร์ฟลายตลอดโอ้โหเจ๊ทำไมช้อปปิ้งบ่อยล่ะไปเดินพารากอนไอคอนสยามเอ็มคอเทียบ่อยแน่นอนนะจาก Data รู้สึกว่าไวโอก็คือเป็นหญิงสาวผู้รักการช้อปปิ้งคนหนึ่งนั่นแหละนะฮะซื้อเครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้าเด้อและข้อมูลที่2นะบอกว่าถ้าหากเธอไม่ได้อาบน้ำวันหนึ่งเนี่ยเธอจะเป็นจะตายขึ้นมาได้เลยซึ่งอันนี้ได้กล่าวตอนเนื้อเรื่องใหม่ของไวโอนะครับที่เธอเนี่ยต้องไปรบกับวาวไฮที่แบบมีมูลาดด้วยอันนั้นแหละซึ่งตอนนั้นน่ะมันต้องรบในทะเลทรายหลายวันนะครับเธอเริ่มเหนียวเริ่มจักระแล้เปียกเธอบ่นเลยนะว่าไม่ไหวนะเห็นไหมถึงเธอจะเป็นทหารที่โคตรเก่งแต่เรื่องแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะเป็นข้อมูลสุด Exclusive ที่ถ้าไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้จะไม่รู้นะฮะซึ่งนอกจากข้อมูลแล้วเนี่ยพี่ก็จะมีข้อมูลลับของไวโอด้วยนะข้อแรกบอกว่าไวโอเนี่ยเคยจับวาวไฮผูกแล้วห้อยลงบนต้นไม้ซึ่งอันนี้เนี่ยจากเนื้อเรื่องเสริมของไวโอได้บอกไว้แล้วนะเธอได้ไปสั่งสอนเจ้าวาวไฮที่ไม่เชื่อฟังตอนอยู่ที่โรงเรียนทหารนะฮะข้อมูลลับที่2นะไวโอเลตเป็นคนที่คอแข็งมากมักจะแบกวาวไฮที่เมากลับมาบ้านเสมอ อันนี้ครั้งแรกที่รู้เลยนะครับลับจริงนะเธอคอแข็งสุดๆใครจะเลี้ยงเหล้าไวโอเนี่ยเอาตังไปเยอะๆนะฮะและข้อมูลลับข้อสุดท้ายนะบอกว่าเธอเนี่ยหมดเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้าหน้าผมเยอะมากนี่ไงมันมาจากข้อมูลข้อ2ที่ชอบยืมตังแวนกับยืมตังบัสไงเห็นไหมถึงจะเป็นทหารแต่เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะมีเวลาเนี่ยช็อปกระจายเงินไม่ค่อยเหลือไวโออดออมบ้างเด้อเดี๋ยวหมดเด้อซึ่งนอกจากข้อมูลพวกนี้แล้วเนี่ยพี่ก็จะมีข้อมูลความสัมพันธ์ของไวโอเลตและฮีโร่ต่างๆด้วยนะครับมี3ตัวตัวแรกก็คือวาลไฮนั่นเองนะความสัมพันธ์คือคู่หูวาลไฮเป็นรุ่นน้องของไวโอเลตสมัยยังเรียนอยู่ด้วยกันและต่อมาทั้งคู่ก็ยังคงเป็นนักล่าปีศาจด้วยกันอีกทั้งสองไว้ใจกันและกันด้วยชีวิตอารมณ์เพื่อนทหารเลยนะแบบไว้ใจกันสุดๆเนี่ยเหมือนที่บอกว่า2คนนี้เนี่ยเรียนที่เดียวกันใช่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ไม่ชอบหน้ากันมาก่อนเพราะตอนเรียนเนี่ยวาลไฮค่อนข้างอินดี้แล้วก็แบบ no สน no care นะจนทำให้ไวโอเนี่ยหัวร้อนจนจับเขาไปแขวนกับต้นไม้จากข้อมูลลับนะอันนี้ฮามากเนี่ยแล้วความที่ทั้งสองเนี่ยอยู่ด้วยกันผ่านเรื่องราวมาด้วยกันนะยกตัวอย่างเช่นการจำลองการซ้อมรบที่แบบสรุปว่าปีศาจออกมาจริงๆอ่ะวาลไฮเนี่ยได้เห็นความเก่งความใจดีความเสียสละของไวโอเลตนะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกประทับใจจริงๆว่าไอ้รุ่นพี่คนนี้มันของจริงนี่หว่าอะไรแบบนี้นี่ฮะแล้วเขาเนี่ยยังสงสัยอยู่ตลอดนะว่าไวโอเลตเนี่ยซ่อนปืนใหญ่ไว้ตรงไหนซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับเห็นไหมเธอมีปืนแล้วก็เธอจะมีปืนใหญ่ใช่ไหมฟรีปึ้งอ่ะแถมพอตัดมาที่เนื้อเรื่องหลักใหม่ของไวโอนะที่เธอเนี่ยได้ไปเข้าร่วมกองทัพนักล่าปีศาจที่แวนเนี่ยเป็นผู้บัญชาการใช่ไหมแล้วพอรบหลายวันจนแวนป่วยมันโชคดีตรงที่ว่าไวโอไปด้วยนี่แหละพอเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยมันมีคนเก่งพอที่จะมาบัญชาการรบได้อะถ้าหากไม่มีไวโอตอนนั้นอะไม่รู้เหมือนกันว่าทัพนักล่าปีศาจตอนนั้นมีปัญหาหรือเปล่านะซึ่งจริงๆ2คนนี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นคู่แรกๆเลยนะต่อมาตัวที่2นะก็คือมูราดนั่นเองความสัมพันธ์ก็คือสหายในทะเลทรายไวโอเลตและวาลไฮได้เจอกับมูราดในขณะปฏิบัติภารกิจในแถบทะเลทรายเมื่อเวลาผ่านไปทั้ง3ก็ได้เป็นเพื่อนสนิทของกันและกันข้อมูลนี้ก็คือข้อมูลเดิมที่พี่ได้เล่าไปแล้วนั่นแหละนะฮะการที่ไวโอเนี่ยไปจอยกองทัพนักล่าปีศาจแล้วแวนป่วยใช่ไหมซึ่งสถานที่ที่ไปรบเนี่ยก็น่าจะเป็นดินแดนทะเลทรายที่เป็นชายแดนของอาณาจักรเคอริออสเก่าที่มูราดเนี่ยอยู่แถวนั้นทำให้เขาเนี่ยได้เข้าร่วมรบด้วยนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมูราดทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนแต่เนื้อหาเนี่ยมันไม่เยอะนะเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ประมาณ2ปีก่อนและความสัมพันธ์คนสุดท้ายนั่นก็คือบัตเตอร์ฟลายความสัมพันธ์ก็คือเพื่อนร่วมรบนะครับหลังจากที่ไวโอเลตลาออกจากนักล่าปีศาจมาเข้าร่วมกับสมาคมทหารรับจ้างก็มีบัตเตอร์ฟลายนี่แหละที่เธอมองว่าเป็นคู่แข่งเพราะอันดับของบัตเตอร์ฟลายมักจะอยู่เหนือกว่าเธอเสมอข้อมูลนี้พี่ว่าน่าจะเป็นความรู้สึกแรกที่ไวโอเนี่ยมาที่นี่แล้วมาเจอบัตครั้งแรกนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า2คนนี้เนี่ยคือหวานน้ำตาลยอมแพ้จากอันนี้พี่อิงจาก comic นะเพราะว่าข้อมูลชีวประวัติอ่ะเหมือนมันจะเป็นเนื้อหาเก่าที่ไม่เกี่ยว comic เลยเพราะว่าจาก comic จริงๆอ่ะ moment ของ2คนนี้เยอะมากเยอะที่สุดไวโอเนี่ยจะดูเป็นคนลุยๆเป็นพี่สาวที่คอยห่วงบัตเตอร์ฟลายตลอดเวลาส่วนบัตเนี่ยจะเป็นคนพูดน้อยๆเงียบๆเชือดอย่างเดียวนะฮะบอกเลยว่าเรือพายคู่นี้เนี่ยแล่นตลอดนะฮะแล้วเด็กๆไปดูที่เนื้อเรื่องพิเศษอะที่แบบ2คนนี้นอนเตียงเดียวกันอะคือฟินไม่ฟินฮัลโหล คือถ้าให้คิดนะสองคนนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องปนเพื่อนปนแฟนอ่ะมันแบบอธิบายไม่ได้อ่ะไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าดูแล้วฟินใครพายเรือคู่นี้เนี่ยเม้นไปได้นะพี่คนนึงแหละพี่พายหลายคู่เหลือเกินมันจิ้นได้หมดอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับชีวประวัติของไวโอเลตเนี่ยครับลูกรัก GM นะครับเป็นตัวหลักของปี 2020-2021 เนี่ยข้อมูลชีวประวัตินี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกที่มาของไวโอเลตแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ comic มากเนาะมันเป็นการแบบปูพื้นว่าสาวคนนี้เป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยถ้าใครดูคลิปนี้จบอ่ะพอไปเรียงไทม์ไลน์ต่างๆเราจะรู้ว่าถ้าสมมติพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยไวโอเลตทำอะไรอยู่ช่วงไหนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่เด้อแล้วคราวหน้าต้องคอยดูว่าจะเป็นชีวประวัติของตัวไหนนะฮะน้องๆมีก็ส่งมาได้ทาง Facebook Fanpage เด้อถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube ไปติดตามพี่ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ